เปิดภาพล่าสุด น้องฮาร์เปอร์ ลูกสาวคนเล็ก เดวิด เอบอกคอแฮม ภาพนี้สวยมาก เป็นครอบครัวขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับครอบครัวของนักฟุตบอลหนุ่ม เดวิด เอบอคอแฮม เดวิด เบคแฮม กับวิกตอเรีย เอบอคอแฮมแน่นอนว่าในตอนนี้ความปังของรุ่นพ่อและแม่ส่งต่อมาถึงลูกๆและสาวน้อยที่หลายคนกำลังจับตามองคือ ลูกสาวคนเล็กอย่างน้องฮาร์เปอร์ เอบอคอแฮม ฮาร์เปอร์เซเว่นเบคแฮมที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้วและฉายเอแววความสวยสุดๆปัจจุบัน น้องฮาร์เปอร์อายุได้ 12 ปีแล้ว โดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา น้องฮาร์เปอร์พร้อมหน้าครอบครัวได้ไปร่วมงานวิกตอเรียเบคแฮม SW23 และความสวยของสาวน้อยก็เป็นที่ฮือฮาสุดๆเอเทมหลายคนยังบอกอีกด้วยว่า หน้าของน้องฮาร์เปอร์แอบคล้ายพี่สะใภ้อย่าง นิโคลา ภรรยา คนสวยของบรูซลิน พี่ชาย